นะคะทุกคนเรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Dandy World นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็เล่นมาสักพักแล้ว ซึ่งวันนี้เราเล่นเป็นอีคลินิกนะคะ เป็นกุ้งเทมปุระคุงนั่นเอง หมายว่าอีคลินิกนั่นเอง อีคลินิกแล้วคนบอกว่านูบนะแล้วมีหลักฐานเป็น YouTube นะจ๊ะถ้า ถ้าฉันลงเมื่อไหร่เนี่ยเธอจะตกใจนะฉันอยากจะบอกว่าฉันมีสักตั้งร้อยกว่าเลยนะ อีคลินิกไงอยากเป็นอีคลินิกอ่ะอีคลินิกใช่ไหม อ่าอีคลินิกเลยกันนะ เฮ้ยอีคลินิกแล้วกัน เอาใช่อะไร อะไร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  อีคลินิกเป็นอีคลินิกใช่ไหมอืมคลินิกแหละ โอเคอย่าแย่งเรานะจะเอาอะ แย่งกันเลยอ่ะ ไข่ซูดโคล่า นี่เป็นอีกคลินิกที่โมโหเลย เป็นอีกคลินิกจะเออแล้วก็เดินฉันมีแค่สเต สเตตัสแค่หนึ่งร้อยเอง ตัวละครที่เดินช้าที่สุดแล้ว
제가 빠른 거. 그런데 피곤해지면
อ้าสุดปังไม่มีเอียหรอจ๊ะ อีกคลินิกอย่าอย่าอย่ามาล่าฉันเลยอีคลินิกเอ้ยไม่ล่า อีคลินิกยังไม่ล่าฉันไอ้ มาล่าฉันทำไม อย่ามาล่าค่อยสิ อย่ามาล่าค่อยนะ หนีก่อนไอ้ไอ้เอ้ย ไอ้ แล้วหัวใจเธอแล้วเออ ตายอ่ะ ไหนอีคลินิกไหนงานตัวนี้ก็แบบมันยังไม่ดึงออกสักทีเลย สงสัยต้องหา เนี่ยเพื่อนมันก็ไม่ดึงออกสักทีเลยเนี่ย โอเคกันไปเล่นอะไรในบ้างกันต่อ อย่ามาสนใจกันเออไม่สนใจทั้งนั้นนะ ตายอ่ะตายก็เริ่มใหม่ อืมช่าง W นะคะ T D World นี่ฉันมาอยู่ที่ไหนกันเนี่ยทำไมฉันมาเกิดที่นี่ ช่วยด้วยฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงอีคลินิก อีคลินิกมาอยู่ที่นี่ได้ไงอะ พอเป็นอีคลินิกมาเกิดที่นี่เหรอ ฮ่าอีคลินิกอีคลินิกเกิดใหม่ เกิดใหม่อืม โอเคโอเคโอเคไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด อืมแต่ ก็ไม่อยากเล่นกันเลย เป็นอีกคลินิกก็เงี้ยแหละอ่าเนี่ยเป็นอีกคลินิกต่อไปจนกว่าจะได้ซื้อกูบ ก็ได้ซื้อ อะไรนะ อยากซื้อกูบทั้งสองตัวเพราะฉะนั้นฉันต้องมีถึงพันสองก่อน แล้วน่าจะเดี๋ยวฉันก็ไม่สนใจอะไรแล้ว ซื้อ ยูนิคอร์นอันนี้กับอันนี้ด้วย เออมาฉันจะซื้อกูปกติด้วยไม่ใช่ กูกูธรรมดาโอ้โห กูต้องพันเจ็ดเลยธรรมดา ไหนดูตัวอีกคลินิกหน่อยสิ อ่าอีกคลินิกนี่ไง นี่อีกคลินิกนี่ไงอีกอีกคลินิกแบบไหน อ๋อ อีกคลินิกอ่าตัวอะไรเนี่ย นี่นี่คือตัวที่พี่แป้งเป็นนี่นะ นี่คือตัวที่พี่จุ๊บแจงเป็นไม่ไม่ใช่ บ๊ายบาย นี่สองตัวเนี่ย ถึงสองพันก่อน นี่ถึงสองพันได้อ่า จะฟาร์มยังไงให้มีถึงสองพันอ่ะเฮ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนมา เป็นผีต้องลอยอ่ะอ่ะเข้าพร้อมบล็อกเทนเลย เข้าเดี๋ยวต้องเข้าพร้อมบล็อกเทนด้วยสิ เจนจะออกไหมอ๋อเจนไม่ออกเลยกันสามคน อ่าเหมือนอีกคลินิกเลยอ่ะอีกคลินิก เนี่ยเป็นอีกคลินิกอะเมื่อกี้เออโทษที มันเป็นอีกคลินิกที่ชอบเลยเราจะทำถึงเออกี่ part ดีอะ part สองไหมทุกคน part สอง part สามดี อ่าไม่รู้ว่า อ่าขั้นต่อไปนะคะจนกว่าเราจะพอ จนกว่าจะตังพอนะคะอีกคลินิกไอ้ อ่า stamina อีกคลินิก อ่าเป็นอีกคลินิกก็ได้อีกคลินิก จะได้จะได้รู้ไงว่าใครเป็นใครมันจะเป็นแบบสับสนไง ครั้งนี้ก็ซื้อได้ละ ฉันก็ซื้อกูไปทั้งหมดสามตัวนะ กูที่มันเป็นแบบ skin skin ด้วย ticket ทั้งสองตัวกับธรรมดาหนึ่งนะแล้วก็จะแบบดึงสามารถดึงเพื่อนได้ไงสามารถดึงเพื่อนได้ yes sir yes sir สามารถดึงเพื่อนได้ด้วยยอยอ อ้าวอ้าวอ้าว มาตอนไหนเนี่ย แต่ก็ไม่แบบที่ฉันเคยฟาร์มมาฉันว่ามันไม่มีตัวไหนที่มันเป็นแบบ เนี่ยที่มันเป็นแคปซูลปลอมอะมันไม่เห็นมีเลยนะ ฉันว่ามันจะมีของของจริงทุกอันละมั้ง ของจริงทุกอันแหละ อืมไม่เคยโดนโรเจอร์เนี่ยเข้าใจไหมไม่เคยโดนโรเจอร์คนนี้ไม่เคยโดนจะเป็นอีกคลินิกตัวนี้เอง อีกคลินิกชอบไม่อยากเรียกชิมโป้อยากเรียกอีกคลินิกอะ อ้าวไม่เห็นหรอ ตกใจหมดว่าเพื่อนมายืนดูตกใจหมด เอาหางหางอีกคลินิกเห็นแล้วเห็นหางอีกคลินิกอ่ะ เป็นอีกคลินิกที่เดินช้า ช้าสุดๆ ตายมีแต่คนปั่นทั้งนั้นเลย ฉันได้ประโยชน์มาก แต่ไม่น่ามีแค่ร้อยเดียว สามสิบเมตรชีนะ สามสิบชั้นประเด็น โอ้ยสามสิบชั้นเกิน ใช้สามสิบ item ใช้แค่สาม item เอง โอ้ ไอเนี่ย pick up สามสิบ item แค่ห้า item เอง อ่าเป็นตัวไร้ประโยชน์มากเลยเป็นอีกคลินิกที่ไร้ประโยชน์ แน่นอนเป็นอีกคลินิกไร้ประโยชน์อีกคลินิกไงอีกคลินิก อีกคลินิกไม่ชอบอ่ะอีกคลินิกอย่างเงี้ยตัวเนี้ย อีกคลินิกตัวเนี้ยนะ ด่ากลุ่มบอกเลย ไม่รู้อีกคลินิกจะชิบจะคุบใครได้บ้างนะมันจะเป็นกลุ่มนะกลุ่มเท่าตัว จะเป็นอีกคลินิก อีกคลินิกฉันคืออีกคลินิก ที่โอ้โหตลอดเวลาใช่ฉันคืออีกคลินิกนั่นเองอีกคลินิกอะไรวะ อีกคลินิก แต่ความเป็นจริงฉันแต่งตัวเป็นปี เออในเกมนี้ต้อง แต่ในชีวิตจริง ฉันคือ อีก ป๊อปปี้ อย่าเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งเห็นพี่พี่พี่อย่าเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งเห็น พี่เห็นเฉยเลย โอ้ยเห็นอีกแล้ว โอ้ยเห็นอีกแล้วโอ้ยโดนป๊อปปี้ตัวเดียวฆ่าตาย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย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  เมื่อไหร่จะฟาร์มได้หลายอันน่ะ ฟาร์มไปนานๆหรอ ฟาร์มนานๆก็ช้า เอาไปอีกคลินิกเหรอแต่มันเกิดตรงนี้แหละ ไม่เหมือน ไม่อยากได้วีไม่อยากได้เงินอยากได้กบอยากได้กบ ไม่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรอยากได้กบนะ ปีปียังเป็นอีกคลินิกที่เอ่อถูกนะนะ ว่าบอกอีกคลินิกเป็นตัวที่ถูกมากเลยไม่ให้ไม่ให้เข้ากลุ่ม เฮ้ยพี่ ลงไม่ได้ยังไงอ่ะ พี่ ขอโทษนะ ขอโทษนะคือเราทำอะไรนะจะทอดได้ไงจะทอดฉันอ่ะ อ่า พี่ชาย แต่โมโม โมโมเนี่ยนะ มาหา จะพูด กันนะ ไม่มีชื่อนี่ตัวเนี้ยใช่ปะ ไม่มีชื่อไม่มีชื่อนี่ตัวเนี้ย อ่าไม่ อ่าไม่ไม่ อ่าแค่นี้ สงสารอะ จะไปอีกทีแล้วพวกเขาลงไปได้ยังไง ยังได้นะ ไอ้คลินิกเขาด้วยคลินิกของเขาเลยนะ เป็นอีกคลินิกที่โด่งดังเปล่า เราจะมาต่อพันสองน้ำพันชามาบ๊ายบาย